สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องนักบินทุกคน เดือนตุลาคมนี้สนามบินสุวรรณภูมิจะมีการใช้งาน สาม รันเวย์เต็มรูปแบบ ทุกๆท่านพร้อมหรือยังครับ ขั้นตอนเปลี่ยนผ่านจาก สอง สู่ สาม รันเวย์มีทั้งหมด สี่ เฟส โดยเฟสแรกในส่วนของการทดสอบได้เสร็จสิ้นไปแล้ว และเฟสที่ สอง คือการเปลี่ยนชื่อรันเวย์กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สองถึงสาม ตุลาคมนี้สำหรับรันเวย์เส้นใหม่ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวา ทั้งชื่อและป้ายต่างๆ ได้ถูกติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ชื่อและป้ายของ สอง รันเวย์เดิมจำเป็นต้องเปลี่ยน โดยมีกำหนดการดังนี้ ช่วง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สองสามห้าเก้า ยู ที ซี ของวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือก็คือตีสองถึงหกโมงห้าสิบเก้าของวันที่ สาม ตามเวลาไทย รันเวย์ ศูนย์หนึ่ง ขวา หนึ่งเก้า ซ้ายจะถูกปิดเพื่อเปลี่ยนชื่อ ซึ่งช่วงเวลานี้รันเวย์ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวาก็ยังคงไม่เปิดใช้งานเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในช่วงนี้สนามบินสุวรรณภูมิจะเป็น Single Runway Operations โดยใช้รันเวย์ ศูนย์หนึ่ง ซ้าย หนึ่งเก้า ขวาในการขึ้นลง ตั้งแต่เวลา ศูนย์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  ยู ที ซี ของวันที่ สาม หรือก็คือ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป รันเวย์ตะวันออกที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นรันเวย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า จะเปิดใช้งานสำหรับ landing ใครที่บินมาลงช่วงนี้ระวังสับสนนะครับ ศูนย์หนึ่ง ขวา หนึ่งเก้า ซ้ายจะไม่มีแล้ว และรันเวย์ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวาก็จะเปิดสำหรับ Take Off ช่วงเวลา ศูนย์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  ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี ของวันที่ สาม นี้ รันเวย์ ศูนย์สอง ขวา สองสิบ ซ้ายจะถูกปิดบางส่วนเพื่อเปลี่ยนชื่อและป้าย ฉะนั้นรันเวย์เส้นกลางจะไม่ถูกใช้งาน แต่จะมีเปิดบางส่วนเพื่อให้เครื่องบินสามารถใช้ข้ามไปรันเวย์ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวาได้ โดยเส้นทางแท็กซี่จะเป็นดังนี้ Take Off รันเวย์ สองสิบ ขวาจะแท็กซี่ผ่าน Echo สาม ข้ามรันเวย์ไป Whiskey และ Foxtrot หนึ่ง Take Off รันเวย์ ศูนย์สอง ซ้ายจะแท็กซี่ผ่าน Echo หนึ่งเจ็ด ข้ามรันเวย์ไป Zulu Foxtrot และ Foxtrot หนึ่งสอง กรณี Landing รันเวย์ สองสิบ ขวา เมื่อออกมาแล้วแท็กซี่ Foxtrot Zulu ข้ามรันเวย์ไป Echo หนึ่งเจ็ด ส่วน Landing รันเวย์ ศูนย์สอง ซ้ายจะแท็กซี่ Foxtrot Whiskey ข้ามรันเวย์ไป Echo สาม หลังจาก หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี เป็นต้นไปการเปลี่ยนชื่อเสร็จสมบูรณ์ เข้าสู่เฟส สาม Three Runways Operations รันเวย์ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวาใช้สำหรับ Landing แต่จะมี ไอ เอ็น พี Approach เท่านั้น ระบบ ไอ แอล เอส จะมีในเฟส สี่ ในเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ รันเวย์ ศูนย์สอง ขวา สองสิบ ซ้ายใช้สำหรับ Take Off ส่วนรันเวย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า จะเป็น Mix Mode ใช้ทั้ง Take Off และ Landing และทั้งหมดคือเฟสต่างๆ ของการเปิดใช้งาน สาม รันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิ ในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงข้อควรระวัง โดยเฉพาะในส่วนของ Nav Database ติดตามได้ในคลิปหน้าครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับข้อควรระวังในช่วงเฟส สอง การเปลี่ยนชื่อรันเวย์ จากคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงเฟสต่างๆ ในการเปลี่ยนผ่านจาก สอง สู่ สาม รันเวย์ โดยที่เฟส สอง การเปลี่ยนชื่อรันเวย์จะเกิดขึ้นในวันที่ สองถึงสาม ตุลาคม ผมได้แนะนำการแท็กซี่ cross รันเวย์ไปแล้วในระหว่างที่รันเวย์เส้นกลางยังปิดอยู่ ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ อย่างไรก็ตามยังมีข้อควรระวังที่ผมอยากจะมาชี้แจงในคลิปนี้ ตั้งแต่เวลา ศูนย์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  ยู ที ซี ของวันที่ สาม รันเวย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า เปิดใช้งานสำหรับ Landing และรันเวย์ ศูนย์สอง ซ้าย สองสิบ ขวาเปิดสำหรับ Take Off ซึ่งจะตรงกับเวลาที่มีการเปลี่ยน Nav Database พอดี ฉะนั้นตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปทั้ง เอส ไอ ดี Star และ Waypoint ต่างๆ จะถูกเปลี่ยน รวมไปถึง Approach Procedure ของรันเวย์ชื่อใหม่ด้วย เที่ยวบินที่มีกำหนดการออกหลัง เจ็ดโมงวันนี้สามารถเปลี่ยนใช้ Nav Database ตัวใหม่ได้เลย สำหรับเที่ยวบินที่มีกำหนดการถึงสนามบินสุวรรณภูมิก่อน เจ็ดโมงเล็กน้อย จะถูกเฝ้าระวังไม่ให้delay จน อี ที เอ เกินเวลา เจ็ดโมงออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา Nav Database ไม่ตรงกับที่ใช้งาน อาจให้น้ำมันเพิ่มเพื่อป้องกันการ delay ด้วย แต่หากมีแนวโน้มที่จะ delay ถึงหลัง เจ็ดโมง สามารถที่จะแจ้ง TOCC ได้ก่อน เพื่อหาทางรับมือต่อไป โดยเที่ยวบินที่มีกำหนดการถึงหลัง เจ็ด โมงหรือ delay แน่นอน หากเป็นเครื่องบิน Airbus จะสามารถสลับ Nav Database ใหม่ขณะที่บินอยู่ มาใช้งานได้หลัง เจ็ด โมง แต่ต้องระวังว่า Flight Plan จะหายหมด ฉะนั้นควรเลือกเวลาที่เหมาะสมและวางแผนให้ดีครับ แต่หากไม่สามารถสลับได้ทันหรือเป็นเครื่องบิน Boeing ที่สลับไม่ได้ เมื่อเข้า Bangkok เอฟ ไอ อาร์ แล้วให้รีบแจ้งหอว่า Unable อาร์ เอ็น เอฟ ทันที หอจะ Radar Vector ไปสู่ Final ให้ครับสำหรับ ไอ แอล เอส Runway ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ไม่ต้องกังวลว่าไม่มี Nav Database แล้วจะทำไม่ได้ เพราะสัญญาณ ไอ แอล เอส จะเป็นสัญญาณเดิม สามารถใช้งานได้ทั้ง Localizer และ Glide Slope เมื่อมาถึง Final และหอเคลียร์แล้วก็ Capture ได้เลย นอกจากนั้นยังมีข้อควรระวังอื่นๆ ซึ่งการบินไทยก็ได้ประสานงานกับทางวิทยุการบิน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดครับ
สวัสดีครับ พี่ๆนักบินการบินไทยทุกท่านครับผมฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบในการให้บริการจราจรอากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินี้โดยตรง ก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของข้อควรระวังในการเปลี่ยนผ่านไปสู่รันเวย์ที่ สาม ในวันที่ สาม ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ มีข้อควรระวังอยู่ สาม ประเด็นด้วยกันครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการที่จะต้องเตรียม extra fuel เข้ามาในห้วงเวลาระหว่าง transition เนื่องจากเราจะเหลือรันเวย์ในการใช้งาน หนึ่ง รันเวย์ตลอดเวลา ประเด็นที่ สอง คือในช่วงการเปลี่ยนผ่านหลัง เจ็ดโมงเช้ารันเวย์ที่ สาม จะเปิดใช้งาน ในการใช้งานรันเวย์ที่ สาม จำเป็นที่ต้อง cross รันเวย์ที่ สอง ปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางทาง เอ โอ ที จะต้องทำตัว cross runway อาจจะยังเปิดไม่ทัน เจ็ดโมงเช้า มี time lapse ออกไปประมาณสักไม่เกิน สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวใน เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงสี่สิบห้า อาจจะเหลือ single runway operation อยู่ ประเด็นที่ สาม ครับ ในช่วงหลัง ห้าโมงเย็นของวันที่ สาม ที่จะมีการใช้รันเวย์ที่ สาม เต็มรูปแบบเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยระหว่าง เอ ที ซี ระหว่างนักบิน รวมถึงเรื่องของ transition ระบบ อาร์ เอ็น พี approach อะไรต่างๆ รันเวย์ที่ สาม อาจจะยังไม่ใช้งานเต็มรูปแบบนะครับ เราจะใช้ สอง รันเวย์เดิมที่มีอยู่ก่อนเป็นหลักนะครับ ยกเว้นบางกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆ เราถึงจะใช้รันเวย์ที่ สาม นะครับ จนกระทั่งถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง เราจะใช้รันเวย์ที่ สาม แบบ full operation เลยครับ ขอให้ทุกท่านได้มั่นใจในการให้บริการการบินว่าเราจะให้บริการด้วยความปลอดภัยและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
สำหรับคลิปหน้าคลิปสุดท้ายผมจะมาพูดถึงข้อควรระวังในการแท็กซี่และ hotspot ต่างๆ เมื่อเริ่มใช้งานครบทั้ง สาม รันเวย์ครับ